ท่านก็เริ่มมีการคิดย้อนกลับไป คนไทยในสมัยก่อนมีความเชื่อว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยมีความสูง 18 ศอก โดยปกติคนเราเนี่ยจะสูงเท่ากับวาของตัวเองใช่ไหมครับ เวลาเรากางแขนสุดเนี่ยเท่ากับความสูงของตัวเราเองนะครับ1วาเนี่ยมันพับได้เท่ากับ10เท่ากับ4ศอก1คนเนี่ยคนเราปกติจะสูงแค่4ศอก แล้วพระพุทธเจ้าสูง 18 ศอกเป็นไปได้เหรอ แล้วจะอยากรู้สเกลพุทธเจ้าไปทำไม เพราะว่าพระวินัยบางส่วนมันตรงกับสเกลพุทธเจ้าครับ พระพุทธเจ้ามีหน่วยในการคิดคำนวณท่านเรียกว่าคืบพระสุคต คืบสุแปลว่าดีคตะแปลว่าไป พระสุคตคือผู้เสด็จไปดีแล้ว เป็นคืบของพุทธเจ้าครับ รู้ไว้ทำไม ศีลวินัยบางข้อต้องใช้คืบพระสุคตในการ ตัดเย็บจีวรในการสร้างกุฏิครับ และโดยเฉพาะในการสร้างกุฏิถ้าสร้างใหญ่เกินไปแล้วไม่ได้ขออนุญาตพระนะครับ แล้วสร้างเองโดยไม่ได้ให้โยมมาช่วยเนี่ยเป็นอาบัติถึงขั้นสังฆาทิเศษ วันพระปลงอาบัติแล้วไม่ตกครับ เพราะฉะนั้นเราต้องรักษาป้องกันวินัยพระไว้ก่อน จึงต้องรู้ขนาดสเกลพระพุทธรูปครับ ก็เลยมีการคิดคำนวณขนาดคืบพระพุทธเจ้า อย่างในสมัยสุโขทัยเนี่ยจะมีการสร้างพระพุทธเจ้าขนาดใหญ่ที่เรียกว่าพระอัฏฐารสคือพระสูง 18 ศอก แต่ว่าในหลวงร.4ท่านไม่เชื่อ พอท่านไม่เชื่อท่านก็เลยคิดคำนวณแต่งเป็นคัมภีร์นะครับ โดยกรมพระยาปวเรศผู้เป็นลูกศิษย์ชื่อว่าสุคตวิทัศวิถิวิธานนะครับคำนวณขนาดคืบพระสุคตต่างๆขึ้นมา และก็มีการตีเป็นสเกลเทียบกับเซนติเมตร เทียบกับนิ้ว เทียบกับคืบช่างไม้ในปัจจุบันและในปัจจุบันที่ในสมัยนั้น แล้วก็เทียบกับคืบพระสุคตที่ท่านคิดค้นได้นะครับ โดยมีการบอกว่าเหตุที่ท่านไม่เชื่อเพราะบอกว่าในพระวินัยก็บอกว่าพุทธเจ้าลักษณะคล้ายพระอานนท์ ถ้าพุทธเจ้าตัวสูงอานนท์ก็ต้องตัวสูงด้วยสิ พระพุทธเจ้าเคยแลกผ้าสังฆติกับมหากัสสปะผู้เป็นพระทางธุดงค์ท่านไปจับผ้าสังฆติพระมหากัสสปะแล้วบอกว่าโอ้ผ้าของท่านนุ่มดีจังเลยงั้นเราแลกขออนุญาตแลกสังฆติกับท่านนะแสดงว่าผ้าผืนนี้ต้องมีขนาดพอๆกันถึงได้แลกขนาดใช้กันได้และครั้งหนึ่งมีพระองค์หนึ่งกษัตริย์องค์หนึ่งคือพระเจ้าอาชาติศัตรูอยากมาเฝ้าพุทธเจ้าที่วัดก็เลยให้หมอชีวกพามาเฝ้า ก็เห็นพระหัวโล้นเต็มวัดไปหมดเลย แล้วองค์ไหนล่ะคือพุทธเจ้าก็เลยท่านก็เลยชี้ไปที่เสาต้นหนึ่งแล้วบอกว่าองค์นั้นไงล่ะที่นั่งพิงเสาอยู่คือพระพุทธเจ้า แสดงว่าพุทธเจ้ามีพุทธลักษณะไม่ได้ต่างกับพระสาวกเลยขนาดก็ใกล้เคียงกันกับพระสาวกองค์อื่นๆนะครับ ก็เลยเมื่อคำนวณเอาอยากจะคำนวณขนาดจะคำนวณอย่างไร ก็เลยไปขอยืมพระทันตธาตุจากลังกาวัดขนาดมาแล้วมาเทียบบัญญัติไตรยางกลายเป็นขนาดพระพุทธเจ้าครับ เมื่อเทียบขนาดได้ก็เลยต้องการสร้างเอาไว้เป็นหลักเป็นฐานก็เลยโปรดให้เอาหวายมาสานเป็นพระ เก็บเอาไว้ที่หอพระด้านหน้าวังเรียกว่าหอศาสตราคมพระราชทานนามพระองค์นี้ว่าพระพุทธปริตรนะครับเพราะฉะนั้นขนาดพระพุทธรูปที่ในหลวงร.4สร้างในวัดหลวงของท่านเช่นวัดมกุฏกษัตริย์ก็ดีเนี่ยมักจะสร้างตามขนาดที่ท่านคิดคำนวณได้ไม่สร้างพระองค์ใหญ่แล้วแบบเดิมนะครับเมื่อก่อนจะชอบสร้างพระองค์ใหญ่ครับโบสถ์ยุคสมัยหลังจากนี้ก็จะสร้างพระองค์เล็กๆหรือว่าบางทีเนี่ยทำเป็นขนาดพระยืนตั้งไว้หน้าพระอุโบสถก็ได้เช่นที่วัดเสนาสนารามนะครับ นอกจากขนาดสัดส่วนแล้วเนี่ยก็จะคิดคำนวณว่าลักษณะบางอย่างของพระพุทธรูปมันดูไม่น่าจะเป็นความจริงเช่นพระในสมัยก่อนจะหัวปูดใช่ไหมครับ มีพระเศียรเป็นขบวนพระเกศาแล้วมีหัวปูดขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วค่อยต่อเป็นพระรัศมีเปลวด้านบนรัศมีเปลวเข้าใจได้ว่าเป็นฉับพลันรังสีตอนตรัสรู้แล้วแต่ไอ้หัวปูดเนี่ยถ้ารู้สึกว่าการมีหัวป่องขึ้นมาด้านบนมันดูเป็นบุรุษโทษ18ประการ แบบชูชกมากกว่าจะเป็นมหาบุรุษ พระพุทธเจ้าในสมัยของท่านหูสั้นครับ พระกันสั้นเพราะอ่านแล้วในคัมภีร์มหาบุรุษไม่เคยบอกเลยว่าให้หูยาวแล้วจะยาวทำไม แต่พระสมัยก่อนหูยาวลองไปสังเกตดูนะครับทุกองค์ที่หูยาวจะเจาะร่องระหว่างหู พระในสมัยก่อนที่เขาทำแล้วหูยาวคือพระพุทธเจ้าใส่ต่างหูมาก่อน และถ่วงหูจนหนักเมื่อบวชก็เลยถอดต่างหูออกเพราะฉะนั้นหูก็เลยยาวและห้อยเพราะฉะนั้นหูยาวไม่ได้หมายความว่าอายุยืน แต่ท่านใส่ต่างหูมาก่อนนะครับ แล้วก็มีการอย่างยุคแรกองค์แรกท่านสร้างองค์นี้ก่อนครับชื่อว่าสัมพุทธพันนีตอนแรกที่ทำยังไม่ได้เจอคัมภีร์เรื่องหูยาวหูสั้นก็เลยทำหูยาวไว้ก่อนแล้วก็ทำพระองค์นี้รอไว้ที่ วัดราชาธิวาสนะครับตัดเอาอุสนีสะออกแล้วก็เป็นพระรัศมีเปลวต่อขึ้นด้านบนเลยทำไมถึงคิดได้เพราะติดต่อแลกเปลี่ยนกับลังกาพระลังกาก็ทำแบบนี้ก็เลยเห็นว่าบางอย่างของเขาดีแล้วก็เลียนแบบมาใช้ก็ไม่เห็นจะเสียหายวิธีการเรียนรู้ลัดง่ายที่สุดคือการเอาอย่างเขาศึกษาจากเขาดีแล้วก็ศึกษาคัดกรองมาไม่ดีแล้วก็ลดลัดตัดทอนไม่ต้องทำตามเขาก็ได้นะครับก็เริ่มทำพระองค์นี้พระองค์นี้นะครับพอในหลวงร.4จากวัดราชาไปครองวัดบวรก็อัญเชิญไปด้วยเมื่อมาครองเป็นกษัตริย์ก็อัญเชิญมาไว้ที่วัดพระแก้วอยู่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมีความเชื่อในเรื่องของอุสนีสะที่เดิมทีเดียวมันหมายถึงกระดูกซึ่งอยู่ด้านบนสุดของพระเศียรก็คงตรงที่เขียนว่าเวกเตอร์เนี่ยแหละครับ มันลักษณะในพระคัมภีร์บอกว่าพระเศียรของพุทธเจ้าเนี่ยจะอุสนีสะจะสูงขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ไม่ได้ขึ้นมาเป็นกระเปาะขนาดนั้นนะครับคำว่าอุสนีสะตรงกับภาษาบาลีว่าอุณหิตนะครับในถ้าไปอ่านคัมภีร์ของพุทธที่พระไทยชอบแปลกันชอบบอกว่าเวลาพระพุทธเจ้าถวายพระเพลิงแล้วเนี่ย ท่านบอกว่ากรอบหน้าไม่ไหม้ ผมก็งงว่าอะไรคือกระดูกกรอบหน้า ย้อนกลับไปดูรากศัพท์บาลี ก็เลยพบว่าน่าจะเป็นกระดูกชิ้นส่วนด้านบนสุดของเศียรเนี่ยแหละ เพราะว่าคำว่าอุณหิตหรืออุศนีสะเนี่ยถ้าใช้เรียกอวัยวะคือกระดูกกะโหลกบนสุด แต่ว่าถ้าใช้เรียกเครื่องประดับคือกระบังหน้า